พื่อประชาธิปไตยในนามของอิสระ
การที่เราเคลื่อนไหวนี่คือเราเห็นด้วยกับมาตรา 112ที่แก้หรือไม่ให้แก้
ก็คือการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นี่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวมาตรา 112 แต่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในมหาวิทยาลัย ซึ่งเราเห็นว่าไม่ควรมีการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของนิติราษฎร์เอง หรือว่าจะเป็นฝ่ายของกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ที่ต่อต้านนิติราษฎร์เราเห็นว่ามหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ที่เป็นพื้นที่ที่ในการแสดงความคิดเห็นทางวิชาการได้ครับผมแล้วเราก็เห็นค้านกับมติของคณะกรรมการของมหาลัยที่ว่าถ้าปล่อยให้มีการแสดงความคิดเห็นในมหาลัยเนี่ยจะนำไปสู่ความรุนแรง เพราะเราเห็นว่าการที่ไม่ให้ใช้สถานที่ของมหาลัยเนี่ยเป็นการที่ทำให้กลุ่มฝ่ายต่างๆเนี่ยเริ่มไม่มีการใช้เหตุผลทางวิชาการ แต่ว่าเป็นการไปโจมตีกันภายนอกมหาลัย เช่น การนำไปสู่การประท้วงตามท้องถนน หรือว่าสถานที่ราชการอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับ ก็คือเราเห็นว่าการที่ผลักให้คนกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยไปแสดงความเคลื่อนไหวนอกมหาวิทยาลัยเป็นความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรงยิ่งกว่าการแสดงความคิดเห็นในมหาลัยครับ เพราะว่าธรรมศาสตร์เนี่ยก็อย่างที่คนทั้งประเทศทราบว่าเป็นมหาลัยที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยมาโดยตลอดครับ เพราะฉะนั้นความแตกต่างหลากหลายในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยย่อมเป็นปกติธรรมดา ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย ปี 49 ครับก่อนรัฐประหารหรือกระทั่งหลังรัฐประหารเองก็มีกลุ่มฝ่ายต่างๆ ที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะปล่อยให้คนแสดงความคิดเห็นทางการเมืองที่อยู่ในกรอบของกฎหมายตราบเท่าที่เขาไม่ไปจับจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน หรือตราบเท่าที่เขาไม่ประทุษร้ายหรือใช้กำลังข่มขู่ฝ่ายตรงข้าม ทั้งสองฝ่ายหรือทุกฝ่ายทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่จะแสดงความคิดเห็นทางวิชาการ
ตรงนี้หลายฝ่ายเขาก็มองว่าเรียกร้องให้ฝ่ายบริหารของธรรมศาสตร์เนี่ย
ครับ